สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันชุติรสสมบูรณ์ค่ะ แม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้เปิดงานเดินวิ่งค่ะเพื่อลูกรักส่งเสริมการศึกษาแก่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดสถาบันศึกษาป่อเนาะชายแดนใต้ค่ะ ที่ลานหน้าโรงพยาบาลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานเปิดพร้อมกับปล่อยตัวนักกีฬากิจกรรมการกุศลเดินวิ่งเพื่อลูกรักซึ่งจัดโดยสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอศรีสาครร่วมกับชมรมตาดีกาอำเภอศรีสาครและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ส่งเสริมการศึกษาแก่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดสถาบันศึกษาป่อเนาะโดยแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะกล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นการพัฒนาการศึกษาการพัฒนาคนทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และก็สังคมรวมถึงการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ห่างไกลจากโรคที่สำคัญเป็นการร่วมมือของทุกภาคส่วนให้เกิดความรักความสามัคคีและเสียสละตนเองเพื่อส่วนรวม ในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็มุ่งเน้นนะคะที่จะส่งเสริมการศึกษาเพราะการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของเยาวชนที่ผ่านมาได้มีการส่งเสริมในเรื่องต่างๆรวมทั้งด้านการใช้ภาษาไทยเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและก็ต่อยอดการศึกษาต่อไปได้ในอนาคตอีกด้วย สำหรับกิจกรรมการกุศลเดินวิ่งเพื่อลูกรักจัดขึ้นโดยสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอศรีสาครค่ะร่วมกับชมรมตาดีกาอำเภอศรีสาครและก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อจัดหารายได้ในการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวนเจ็ดเครื่องให้กับศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดสถาบันศึกษาปอเนาะและก็สถาบันศึกษาเอกชนเพื่อการจัดทำข้อมูลโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์มีความทันสมัยรวดเร็วพร้อมทั้งสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพรวมทั้งส่งเสริมทางด้านสุขภาพที่ดีทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือความรักความสามัคคีก่อให้เกิดสังคมสันติสุขนั่นเองค่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะคะและผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่หกค่ะได้เดินทางร่วมกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างไทยและก็สปป.ลาวค่ะ พลตรีณัฐศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีและผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่หกพร้อมด้วยพันเอกจิรัตน์ช่วงฉ่ำรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพันเอกประพังกรหมื่นสาผู้บังคับการกรมฐานราบที่หกนายอุดมศักดิ์นวลสิริในอำเภอโขงเจียมและคณะจากส่วนราชการต่างๆเดินทางข้ามลำแม่น้ำโขงนะคะไปร่วมกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างไทยสปป.ลาว โดยเดินทางเข้าเยี่ยมคารวะท่านสอนสวรรค์ศรีวิไลเจ้าเมืองชนะสมบูรณ์เพื่อเดินหน้าหารือเรื่องการค้าระหว่างสองประเทศการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนรวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของยาเสพติดร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของทั้งไทยและก็สปป.ลาวหลังจากนั้นค่ะได้เดินทางศึกษาสภาพแวดล้อมและร่วมกิจกรรมมอบของขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆเยาวชนชาวสปป.ลาวที่บ้านใหม่สิงห์สัมพันธ์เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด นะคะเขาจัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วค่ะไปคุมเข้มนะคะซิลชายแดนด้วยยานพาหนะ ยู ที วี แล้วก็ยังได้มอบยาเวชภัณฑ์ช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมรับซื้อเรื่องของผักสวนครัวในพื้นที่ชายแดนอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะได้จัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วคุมเข้มซิลชายแดนด้วยยานพาหนะ ยู ที วี ในพื้นที่ชายแดนอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยเป็นการปฏิบัติงานด้วยความมั่นคงสกัดกั้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนรวมทั้งการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ซึ่งกองกำลังป้องกันชายแดนของหน่วยนะคะได้ปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มงวดโดยใช้ศักยภาพของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่ผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดีประสานกับกลไกความร่วมมือในทุกระดับทั้งส่วนราชการและฝ่ายปกครองในพื้นที่เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยในพื้นที่ชายแดนอำเภอท่าลี่ ซึ่งหน่วยนะคะรับผิดชอบปฏิบัติภารกิจตามแผนงานป้องกันชายแดนในการปฏิบัติการลาดตระเวนเพื่อคุมเข้มสิ่วชายแดนหยุดยาเสพติดไว้ที่ชายแดนพื้นที่รับผิดชอบเพื่อความมั่นคงชายแดนรวมทั้งมีการขยายผลปฏิบัติการด้านการข่าวการใช้เครื่องมือพิเศษแล้วก็มีการขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เป็นแหล่งข่าวจากภาคประชาชนค่ะ ซึ่งจะช่วยกันตรวจสอบนะคะในทุกการกระทำตามแนวชายแดนรวมถึงการบูรณาการร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในการเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดอย่างเป็นรูปธรรมในระหว่างเดินทางไปพบปะกับนางบุญโฮมแสนสิริพันธ์อายุ หกสิบเอ็ด ปีที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับสอง หมู่ที่ เจ็ด บ้านปากคุ้ยตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่ได้มอบยาสามัญประจำบ้านให้ค่ะถือเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวแทนความห่วงใยจากกองทัพบกพร้อมกันนี้นะคะทางหน่วยได้อุดหนุนรับซื้อผักสวนครัวเป็นผักปลอดสารพิษของนางบุญโฮมเพื่อนำไปประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลภายในฐานปฏิบัติการได้รับประทานถือเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านนะคะเกษตรกรตามนโยบายของกองทัพบกโดยนางบุญโฮมได้กล่าวขอบคุณกำลังพลของหน่วยที่ได้มารับซื้อพืชผักสวนครัวและยังได้มอบยาสามัญประจำบ้านไว้ใช้ในยามเจ็บป่วยในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาเดินหน้ารณรงค์นะคะเรื่องของการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ปัญหาไฟป่าหมอกควันต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องค่ะ ที่โรงเรียนบ้านดอนแก้วตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนนะคะมณฑลฐานบกที่สามสิบสามและนักศึกษาวิชาทหารร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วไปเดินขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะสร้างการรับรู้เรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่พิเศษบริเวณพื้นที่ฝั่งหน้าดอยสุเทพในการแข่งขันกีฬามหาสนุกดอนแก้วเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวบ้านในบ้านดอนแก้วนะคะก็ไปขอความร่วมมือประชาชนค่ะลดละเลิกเผาป่างดการเผาในที่โล่งนะคะทั้งวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรแล้วก็ขยะมูลฝอยทุกชนิดตามประกาศจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเมษายนตลอดจนขอความร่วมมือไปให้ดูเรื่องของการเฝ้าระวังควบคุมไฟป่าที่จะเกิดขึ้นด้วยสร้างความตระหนักให้ทุกคนร่วมมือกันให้มีอากาศที่สะอาดสดชื่นปราศจากฝุ่นควันที่ทำลายสุขภาพค่ะ ขณะที่พันเอกธิรวัฒน์ศรีสุวรรณรองผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สามสิบสองเป็นผู้แทนหน่วยนะคะร่วมในกิจกรรมรณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์ Kick Off การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดลำปางโดยมีนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานโดยในปีนี้จังหวัดลำปางเนี่ยได้กำหนดวิสัยทัศน์คนลำปางร่วมใจสร้างฟ้าใสไร้หมอกควันกรอบแนวคิด Single Command สั่งการแล้วก็ควบคุมการเผาซึ่งการจัดกิจกรรมรณรงค์นะคะถือเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการตามมาตรการเตรียมการเพื่อเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญแล้วก็ประสานความร่วมมือในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันการแจ้งทุกหน่วยงานรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนงดเว้นกิจกรรมการเผาทุกประเภทที่มีส่วนในการก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนโดยรวมค่ะ ขณะที่บริเวณป่าโคกใหญ่ภูสนาวค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยพันเอกประเสริฐสิงห์ขอนเขียวรองผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบแปด เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาทำแนวกันไฟป่าโดยได้นำกำลังพลจิตอาสาพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์นะคะทำแนวกันไฟบูรณาการร่วมกับส่วนราชการแล้วก็ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ดำเนินกิจกรรมทำแนวกันไฟป่าบริเวณป่าโคกใหญ่ภูสนาวเพื่อเป็นแนวป้องกันนะคะไม่ให้ไฟป่านั้นไหม้ลุกลามเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ลุกลามเข้ามาในยังพื้นที่เขตชุมชนอีกทั้งการทำกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยยังเป็นการรณรงค์นะคะเชิงรุกไปปลุกจิตสำนึกให้กับกำลังพลเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนในพื้นที่ได้ตระหนักและเห็นถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้เพื่อให้เกิดความรักความหวงแหนต่อทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นและยังร่วมกันเป็นจิตอาสา จะได้ช่วยกันสอดส่องดูแลค่ะ และก็รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้ที่อยู่อาศัยรอบบริเวณผืนป่าและประชาชนทั่วไปได้รับรู้เข้าใจตระหนักถึงปัญหาพิษภัยจากหมอกควันไฟป่าและหยุดพฤติกรรมการเผาเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงสืบสานแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ให้ความสำคัญและห่วงใยในเรื่องน้ำและป่าเพื่อเยียวยาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งรวมถึงปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ผมบัวขาวเป็นชาเมฆไฟที่กำลังจะเกิดภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า เราจะมาช่วยกันลดหมอกควันลดฝุ่นละอองที่จะเกิดขึ้นจากควันหรือไฟป่าที่จะเกิดขึ้นผมอยากให้พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆหรือแฟนคลับของผมมาช่วย ปกป้องจะไม่ให้เกิดไฟป่าหรือฝุ่นละอองเพราะเพื่อความบริสุทธิ์ความลมหายใจของเราผมอยากให้ทุกคนมาช่วยปกป้องครับเพื่อลมหายใจที่บริสุทธิ์ของเราทุกคนเราจะมาช่วยกันรณรงค์ครับ สู้ๆครับ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า เขาเดินหน้ากิจกรรม หนึ่ง เดือน หนึ่ง รอยยิ้มนะคะนำสิ่งของมอบให้แก่ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสบนยอดดอยสูงในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ กองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ไปจัดกำลังพลนะคะชุดปฏิบัติการที่สองฐานปฏิบัติการห้วยปลากองร่วมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะจัดกิจกรรมดีๆนะคะกิจกรรมหนึ่งเดือนหนึ่งรอยยิ้มโดยเป็นการนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและผ้าห่มกันหนาวที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนลงพื้นที่มอบแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากจำนวนสองรายค่ะซึ่งก็เป็นผู้พิการและผู้ยากไร้นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็เป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพด้วยถือเป็นการแบ่งปันรอยยิ้มค่ะเสริมสร้างกำลังใจให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อมอบปัจจัยพื้นฐานการดำรงชีวิตแล้วก็สิ่งของที่จำเป็นแก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ยากไร้เพื่อให้สามารถดำรงชีพได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ส่วนทหารอุดรนะคะเขาเร่งแจกจ่ายน้ำให้กับสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุดรค่ะที่ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนเนื่องจากขณะนี้ปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้เนี่ยได้แห้งลงไม่เพียงพอค่ะ กองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่สิบสามจัดกำลังพลจิตอาสานำรถบรรทุกน้ำจำนวน หกพัน ลิตรนะคะไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านนาขว้างตำบลนาขว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีท่านี้เพื่อที่จะช่วยเหลือน้องๆนักเรียนและก็คณะครูซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนเนื่องจากขณะนี้ปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้ได้แล้งนะคะแล้วก็ได้แห้งลงเนี่ยไม่เพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภครวมทั้งเป็นน้ำดิบผลิตน้ำสะอาดผ่านเครื่องกรองน้ำของโรงเรียนไว้ให้นักเรียนครูอาจารย์ได้ดื่มกินเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนทางนี้กองทัพบกโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่สิบสามค่ะได้จัดกำลังพลพร้อมยานพาหนะทรัพยากรเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆเพื่อดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนบริเวณที่เป็นศูนย์รวมของหมู่บ้านเช่นวัดโรงเรียนสถานีอนามัยศาสนสถานต่างๆนะคะเป็นจุดศูนย์กลางแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ความรับผิดชอบพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ธุรกันดารที่หน่วยงานอื่นเนี่ยไม่สามารถเข้าไปให้การช่วยเหลือได้เพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ค่ะ โดยเฉพาะกิจสันติสุขจากกิจกรรมให้ความรู้เรื่องของโรคลมร้อนนะคะที่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกานูรุนฮูดาจังหวัดยะลาค่ะ ชุดสันติสุขที่ สามจุดห้า ชุดควบคุมที่ เก้าห้าสาม หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขค่ะดำเนินกิจกรรมให้ความรู้นะคะในเรื่องของโรคลมร้อนที่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกานูรุนฮูดาบ้านบาตานหมู่ที่สี่ตำบลลิดลอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะโดยไปให้คำแนะนำนะคะในเรื่องของโรคลมร้อนการป้องกันตนเองรวมถึงครอบครัวเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบจากโรคลมร้อนซึ่งหากไม่รู้เท่าทันเนี่ยอาจให้รับอันตรายถึงชีวิตได้นะคะเนื่องจากภาคใต้เนี่ยกำลังเข้าสู่ฤดูร้อนด้วยท่านี้ยังมีการปลูกฝังจิตสำนึกรู้รักสามัคคีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมทั้งสร้างการรับรู้แล้วก็จดจำด้วยการแสดงออกเชิงสัญญาลักษณ์นะคะก็คือ วี อาร์ ไทยเราคือไทยเพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามนะคะศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม ไปสืบสานงานตามพระราชดำรินะคะเดินทางศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงโครงการฐานพันดีกองพลฐานม้าที่สามค่ายเปรมติณสุลานนท์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ดำเนินการจัดนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สาม ค่ะในโอกาสที่มาฝึกภาคสนามนะคะไปศึกษาดูงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางการดำรงชีวิตแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนำองค์ความรู้ไปปรับใช้สร้างเครือข่ายฐานพันดีขยายผลไปยังญาติแล้วก็ชุมชนในพื้นที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพตามวัตถุประสงค์ของโครงการฐานพันดีเป็นการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่โครงการฐานพันดีกองพลฐานม้าที่สามค่ายเปรมติณสุลานนท์อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ นอกจากนี้นะคะศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลฐานบกที่ สิบสาม จัดกำลังพลพร้อมด้วยคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกแปะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนด้วยการทาสีอาคารเรียนกำแพงรั้วป้ายของโรงเรียนซึ่งสีเดิมนั้นมีสภาพเก่าซีดนะคะไม่สวยงามเนื่องจากผ่านการใช้งานมานานแล้วก็ไปทำความสะอาดพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนแล้วก็พื้นที่เขตสุขาภิบาลบริเวณโดยรอบให้สะอาดเพื่อคืนความสดใสให้กับโรงเรียนแล้วก็เป็นการสร้างภูมิทัศน์ที่สวยงามพร้อมทั้งจัดกำลังพลนะคะให้บริการตัดผมฟรีเลยให้กับน้องๆนักเรียนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายตามโครงการ Army Barber Delivery ค่ะที่โรงเรียนซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสบ้านบึงเรือใหญ่ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งก็ได้ช่วยเหลือมอบทุนการศึกษามาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้หน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการศึกษาของนักเรียนจึงได้ร่วมกันพัฒนาบริเวณโรงเรียนให้น่าอยู่ปลอดภัยถูกสุขลักษณะอันจะส่งผลให้นักเรียนมีความตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อให้อาคารสถานที่บริเวณโรงเรียนเกิดความสะอาดสวยงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเมื่อเด็กนักเรียนมาเรียนหนังสือแล้วก็จะทำให้เด็กนักเรียนเองนั้นมีความตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเรื่องของการสร้างการรับรู้ให้สังคมในเรื่องการมีจิตสาธารณะเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมที่จะเป็นตัวอย่างแล้วก็กระจายไปสู่ทุกชุมชนเพื่อสรรสร้างสังคมน่าอยู่ให้กับคนไทยทุกคนด้วยค่ะ เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes นะคะวันนี้เสนอตอนยุทธนาวีเกาะช้างวีรกรรมทหารเรือไทยค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกา ไม่อาณาทร
ยุทธนาวีที่เกาะช้างเป็นเหตุการณ์รบทางเรือที่เกิดขึ้นในกรณีพิพาทไทยอินโดจีนฝรั่งเศสและเป็นเหตุการณ์ที่แทรกเข้ามาระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และถือเป็นการรบทางทะเลครั้งเดียวในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย เมื่อเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ขณะที่ฝรั่งเศสจะประกาศสงครามกับเยอรมัน ฝรั่งเศสขอให้รัฐบาลไทยทำสัญญาไม่รุกรานกันทางแหลมอินโดจีน รัฐบาลไทยได้โต้ตอบฝรั่งเศสไปว่า ไทยจะยินดีรับตกลงตามคำขอของฝรั่งเศส แต่ขอให้ฝรั่งเศสนั้นตกลงบางประการ คือให้ฝรั่งเศสปรับปรุงเส้นแบ่งเขตแดน ให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และหลักความยุติธรรม โดยฝ่ายไทยได้เสนอให้ถือแนวร่องน้ำลึกเป็นเกณฑ์ และให้ฝรั่งเศสคืนดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ที่ฝรั่งเศสยึดไปจากเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง คืนให้ไทยเป็นต้น ซึ่งปรากฏว่าไม่เป็นที่ตกลงกัน ต่อมาราษฎรได้เดินขบวนแสดงประชามติเรียกร้องดินแดนที่เสียไปอย่างหนักและรุนแรงยิ่งขึ้น การเจรจาไม่สามารถตกลงกันได้โดยสันติวิธี ฝรั่งเศสได้ส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนของไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม อันเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ใช้กำลังทหารเข้าสู้รบกัน ทั้งทางบก ทางเรือ และทางอากาศ สำหรับกำลังทางเรือได้มีการรบกันที่บริเวณด้านใต้ของเกาะช้าง ระหว่างกำลังทางเรือของไทยและของฝรั่งเศส เมื่อฝรั่งเศสเริ่มรุกรานประเทศไทย โดยส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนมแล้ว กองทัพเรือได้จัดส่งกำลังไปป้องกันตำบลคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งเป็นตำบลชายแดนสุดทางตะวันออก ติดต่อกับเขตอินโดจีนฝรั่งเศส และลำเลียงทหารนาวิกโยธินไปยังจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยจัดให้มีการลาดตระเวนค้นหาข้าศึกเพื่อป้องกันการยกพลขึ้นบกของข้าศึกทางฝั่งตะวันออกของอ่าวไทย โดยทัพเรือได้จัดกำลังทางเรือหนึ่งหมวดในบังคับบัญชาของนาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ไปปฏิบัติการอยู่บริเวณเกาะช้างประกอบด้วย หนึ่ง เรือหลวงธนบุรี เรือปืนยามฝั่งระหว่างขับน้ำ สองพันสองร้อย ตัน สอง เรือหลวงสงขลา เรือตอร์ปิโดระหว่างขับน้ำ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัน สาม เรือหลวงชลบุรี เรือตอร์ปิโด สี่ เรือหลวงระยอง เรือตอร์ปิโด ห้า เรือหลวงหนองสาหร่าย ระหว่างขับน้ำ สี่ร้อยหกสิบ ตัน และ หก เรือหลวงเทียวอุทก ระหว่างขับน้ำ ห้าสิบ ตัน การรบระหว่างเรือหลวงธนบุรีกับเรือลามอตปีเก้ กระสุนของเรือลามอตปีเก้มีนัดหนึ่งเจาะทะลุผาห้องโถงนายพล และชอนระเบิดทะลุพื้นหอรบ เป็นเหตุให้นาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์และทหารในหอรบอีกหลายนายต้องเสียชีวิตในทันที และมีอีกหลายนายได้รับบาดเจ็บสาหัส เรือลามอตปีเก้ถูกกระสุนปืนจากเรือหลวงธนบุรีเช่นกัน หลังจากนั้นกองเรือรบฝรั่งเศสก็ได้ล่าถอยออกจากน่านน้ำไทย ของไทยให้คงอยู่สืบไป
เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดพิธีวางพวงมาลา เพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก
เหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะในการสมัครใจเข้าเป็นทหารกองประจำการค่ะซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้สมัครแล้วมากกว่า สองหมื่น คนที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทัพค่ะ ยอดล่าสุดนะคะมีผู้สนใจสมัครรับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วทั้งสิ้น สองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ คนจากจำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นายโดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว สามร้อยแปดสิบสาม คนกองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบเอ็ด คนกองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว ห้าร้อยเจ็ด คนและกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว สี่ร้อยสามสิบเก้า คนโดยเหลือเวลาอีก เจ็ด วันนะคะผู้ที่สนใจยังสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้หรือว่าติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านโดยผู้สมัครสามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้ แล้วก็จะได้รับเรื่องของสิทธิค่าตอบแทนและสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการอีกทั้งก่อนปลดประจำการค่ะจะได้รับการอบรมวิชาความรู้ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคนเพื่อให้ออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป วันนี้ในอดีต ยี่สิบสอง มกราคมนะคะมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวเขาที่บ้านสามหมื่นอำเภอเชียงดาวบ้านปางป่าคาอำเภอแม่ริมและบ้านหนองหล่มอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ในอดีต ยี่สิบสอง มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามประกาศให้ใช้คำว่าสวัสดีเป็นครั้งแรก บัญญัติโดยพระยาอุปกิจศิลปสารนิ่มกาญจนาชีวะ เริ่มนำใช้ครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยคำว่าสวัสดีมาจากคำว่าโสธิในภาษาบาลี หรือว่าคำว่าสวัสดีในภาษาสันสกฤต ซึ่งเป็นคำที่ใช้ในวรรณคดีไทยและในบทสวดมนต์มานานแล้ว ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ